คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของพระธุดงค์รูปหนึ่งนะครับท่านก็เป็นพระธุดงค์ชื่อดังเหมือนกันมีคนเคารพศรัทธาเยอะแต่ก่อนออกธุดงค์อยู่ๆมีคุณป้าท่านหนึ่งบอกหลวงพี่หลวงพ่อขอยืมเงินสามแสนดิอ่ะไปดูครับ
เนี่ยขนาดจะออกเดินธุดงค์นะเนี่ย
อย่าเอาความที่ไม่สบายใจให้พระกำลังจะออก่ธุดงค์
เออ ไม พระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์กำลังจะออกเดินธุดงค์ทีนี้พระอาจารย์ก็ไม่มีตังค์เพราะว่า ทุกบาททุกปัจจัยเงินได้มาเท่าไหร่พระอาจารย์ถวายหลวงปู่ให้หมดอม
พระอาจารย์จะกลับเมื่อไหร่ล่ะ
กลับวันที่หนึ่ง แต่พระอาจารย์ก็ไม่มีเงินหรอกสรุปก็คือพระอาจารย์ไม่มีเงินให้ยืมมีแต่อยากได้เขาสวดมนต์ครับปฏิบัติธรรม
โอ้แล้วคุณป้าคุณยายก็มานั่งยืมต่อ
ตรงนะเนี่ย
ค่ะ
หน้าประชาชนที่มากราบไหว้ พระท่านนะฮะเพจ Facebook พระลินสุจิตโตพระสายเดินธุดงค์ชื่อดังนะครับมีญาติโยมศรัทธาจำนวนมากเห็นสภาพก็ทราบดีนะฮะว่าโอ้โหคนติดตามท่านเยอะขนาดไหนและในโซเชียลเนี่ยคนตามท่านเป็นล้านครับนะฮะก็มีการโพสต์คลิปขณะที่พบปะกับญาติโยมที่มาทำบุญอยู่ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนอยู่ที่บ้านผืออุดรครับก่อนออกธุดงค์และบอกว่าเจอคุณยายเนี่ยมาขอยืมเงินสามแสนก่อนออกธุดงค์ครับในคลิปพระท่านก็พยายามอธิบายให้คุณยายฟังว่าโอ้ยก็อาตมาเกิดไม่ได้มีเงินติดตัวอะไรมากมายหรอกปัจจัยที่โยมถวายมาก็เดี๋ยวจะไปมอบให้กับหลวงพ่อสร้างวัดหมดแหละตอนนี้ติดตัวแค่ค่าเดินทางในการออกเดินธุดงค์ก็เท่านั้นนะครับนะยังมีถามว่าท่านจะกลับเมื่อไหร่ยังไงอีกนะฮะทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามพระอาจารย์ท่านท่านก็เล่านะฮะว่าอ๋อคุณยายเนี่ยมาขอยืมเงินยายบอกว่าสามีทำงานอยู่อิสราเอลเดือดร้อนเรื่องเงินยายไม่มีทางออกก็เลยเอ่ยปากขอยืมพระนะฮะถ้าพระให้ยืมอีกสามเดือนจะจะคืนให้ล้านหนึ่งเลยนะแต่พระท่านบอกว่าโอ้ยพระก็ไม่มีเหมือนกันอ่ะฟังเสียงหลวงพ่อครับ
ก่อน
ใช่คุณยายบอกว่าถ้าให้คุณยายยืมสามแสนนะอีกประมาณสามเดือนนะยายจะคืนให้หนึ่งล้านบาทแต่พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่มีขนาดนั้นหรอกพระอาจารย์ก็บอกไม่มีใครให้ยืมหรอกยายเพราะว่าพระก็ไม่มีตังค์ มีเท่าไหร่ก็ถวายหลวงปู่หมดอีกอย่างก็คนเราทุกวันนี้มันรู้หน้าไม่รู้ใจเพราะว่ายายกับพระอาจารย์ก็ไม่เคยรู้จักกัน ถ้ามายืมเยอะขนาดนี้ไม่มีถามโยมโยมด้านข้างก็โยมก็ว่าไม่ให้
ผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะนอกเหนือจากเรื่องของคุณยายไปยืมเงินพระท่านแล้วผมดูจากพฤติกรรมและสิ่งที่คุณยายพูดแล้วเนี่ยผมคาดว่าสามีที่คุณยายพูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นแก๊งโรแมนต์สแกมหรือว่าเป็นมิจฉาชีพที่มาหลอกให้คุณยายเนี่ยหลงเชื่อโอนเงินไปก่อน สามแสน ผู้ชมฟังจากคำพูดได้ใช่ไหมฮะโอนไปก่อน สามแสน เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนยายจะมาคืนล้านหนึ่งอันนี้มันเข้าข่ายโดนหลอกจากแก๊งโรแมนต์สแกมอันนี้ผมฝากญาติของคุณยายตรวจสอบคุณยายหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าอ้างว่าต้องโอนเงินไปก่อนแล้วถึงจะได้เงินกลับมาอันนี้มันเข้าข่ายถูกมิจฉาชีพหลอกลวงแล้วคาดว่าคุณยายน่าจะโดนมิจฉาชีพกำลังหลอกลวงอยู่ก็เลยพยายามจะหาเงินโอนไปให้ทางนั้นก่อนที่อิสราเอลถึงจะได้เงินกลับคืนมาอีกสามเดือนอันนี้มันเข้าข่ายอันนี้ฝากตรวจสอบและดูแลคุณยายด้วยละกันในส่วนของพระท่านตอนนี้ก็ออกธุดงค์ต่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้มีการให้คุณยายยืมเงินไปนะครับ